สวัสดีครับวันนี้พบกับผมSarA9อีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมจะมาเล่นตัวละคร Lesley ในตำแหน่งของเลนทองนะครับแล้วก็เหมือนเดิมครับก็จะมาบอกตัวละครที่สามารถแก้ทาง Lesley ได้แล้วก็ไอเทมที่เอาไว้ป้องกัน Lesley นะครับแล้วก็อย่างที่ผมได้ย้ำไปทุกคลิปว่าอาจจะมีตัวละครที่สามารถแก้ทาง Lesley ได้มากกว่านี้แต่ผมก็ไม่ได้ยกมาพูดทั้งหมดเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปดูกันเลยดีกว่าครับตัวละครตัวแรกนะครับที่สามารถแก้ทาง Lesley ได้นั่นก็คือนาตาเลียนะครับต้องบอกว่าตัวละครนาตาเลียเนี่ยค่อนข้างน่ากลัวมากนะครับสำหรับตัวละครนักยิงหลายๆตัวนะเพราะว่าพี่แกเนี่ยสามารถล่องหนได้นะครับบวกกับเคลื่อนที่ไปไหนมาไหนเนี่ยค่อนข้างเร็วนะทำให้ตัวละครนาตาเลียเนี่ยเป็นตัวละครที่ล้วงได้ค่อนข้างโหดนะครับเรื่อง damage ของนาตาเลียเนี่ยก็ต้องบอกว่าแรงอยู่แล้วนะครับเรื่องการเอาตัวรอดเนี่ยก็ถือว่าดีเลยทีเดียวนะครับบวกกับตัวละครนาตาเลียเนี่ยเขามี skill ที่2นะครับที่สามารถกันการโจมตีปกติได้นะซึ่ง damage หลักๆของ Lesley เนี่ยก็จะมาจากการโจมตีปกตินะครับทำให้เวลาที่นาตาเลียเข้ามาล้วง Lesley เนี่ยค่อนข้างสบายนะหรือไม่ Lesley เนี่ยก็ต้องจ่าย ulti เพื่อไล่นาตาเลียไปก่อนนะครับตัวละครต่อมานะครับที่สามารถแก้ทาง Lesley ได้นั่นก็คือเฮลเคิร์ดเพราะว่าตัวละครเฮลเคิร์ดเนี่ยเขาเป็นตัวละครที่ล้วงโหดมากๆอีกหนึ่งตัวนะครับมี ulti ที่สามารถปิดไฟได้ทั้ง map นะครับทำให้เราเนี่ยแทบจะมองไม่เห็นอะไรเลยนะครับแล้วเขาก็ใช้จังหวะนั้นเนี่ยในการเข้ามาล้วงเรานะบวกกับตัวละครเฮลเคิร์ดเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างพิ้วระดับหนึ่งนะครับแต่ก็ไม่ได้พิ้วมากนะครับเรื่อง damage เนี่ยก็ไม่ต้องเป็นห่วงเฮลเคิร์ดนะเพราะว่า damage แรงอยู่แล้วนะครับบวกกับตัวละคร Lesley เนี่ยเขาไม่ใช่นักยิงที่พลิ้วขนาดนั้นนะครับทำให้ Lesley เนี่ยเอาตัวรอดจากเฮลเคิร์ดได้ค่อนข้างยากนะถ้าเกิดว่าไม่มี flicker เพราะว่าเวลาเฮลเคิร์ด ulti ปิดไฟเนี่ยเขาจะมาจากมุมไหนก็ได้นะครับแล้วเขาก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมาคนเดียวด้วยนะอาจจะพาเพื่อนมานะครับแค่นี้โอกาสรอดเราก็ค่อนข้างน้อยแล้วนะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวละครที่สามารถแก้ทาง Lesley ได้แล้วต่อมานะครับนั่นก็คือไอเทมที่เอาไว้ป้องกัน Lesley นะครับไอเทมที่เอาไว้ป้องกันชิ้นแรกชุดเกราะโบราณหมวกผู้พิทักษ์สะเก็ดดาวมฤตยูก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวละครที่สามารถแก้ทาง Lesley ได้แล้วก็ไอเทมที่เอาไว้ป้องกัน Lesley นะครับเราไปดูใน gameplay กันเลยดีกว่าและอย่าลืมร้านเติมเกมดีๆอย่าง Richman Shop ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้มีเงินคืนเติมได้ 24 ชั่วโมงเติมเกม Mobile Legends บนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด 10 เดือนเติมเกมชั้นนำได้ทุกเกมจ่ายได้หลายช่องทางแถมเติมได้ทั้งเว็บไซต์และไลน์เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้นโอเคครับตอนนี้ก็มาอยู่ในเกมกันแล้วนะครับผมจริงๆตอนนี้ผมจะเล่นตำแหน่งป่านะครับแต่ที่ผมมาเล่นเลนทองเนี่ยเพราะว่ามีเพื่อนในทีมผมเนี่ยขอแลกตำแหน่งมานะครับและเหมือนว่าเขาจะเป็น main ป่านะครับตำแหน่งเลนทองเนี่ยไม่ค่อยเล่นผมก็เลยได้มาเล่นเลนทองแทนเขานะ ตอนนี้เราต้องระวัง roam เขาระดับหนึ่งนะครับเพราะว่า roam เขาเป็น roam damage แถมเป็นเฮลเคิร์ดด้วยนะ ถ้าเป็นไปได้นะครับก็อยากจะกดเลนคินเขานะ เพราะว่าไทเกียวเนี่ยก็มากับเราด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่า roam เขาไม่มาหรือว่าเพื่อนเขาไม่มาเติมเนี่ยคินน่าจะลำบากนะเกมนี้ แล้วเฮลเคิร์ดไปป่วน buff แฟนี แล้วโดนไทเกียวโซนไหมครับอดได้นะครับรถเข็นทอง1คัน และถ้ายิ่งเพื่อนเขาไม่มานี่คือชิลเลยนะครับ เราจะยังไม่ตีรถเข็นเขานะครับเพราะว่าเรามีโลมาช่วยนะครับทรัพยากรไหนที่เราสามารถเก็บได้เนี่ยเราก็รีบเก็บก่อนนะ ก่อนที่จะมีป่าเขาหรือว่าโลมเขาเนี่ยมาช่วยคินเติม อันนี้คือเราปล่อยยาวแล้วนะครับแต่เราก็อย่าลืมล้าคีปนะ คินเขาออกจากป้อมไม่ได้นะครับ เรียบร้อยครับรถเข็นเราหายไปแล้ว
Enemy reached level 4.
พอเขาจะฝืนมาเคลียร์ creep เนี่ยเราก็ยิงต่อเลือดเข้าไป ด้วยความที่เราเป็นเลสลี่นะครับระยะยิง damage ค่อนข้างน่ากลัวนะ แล้วเหมือนจะมีหลิงขึ้นมาช่วยเติมนะครับ ต้องบอกว่าตอนนี้คือคินลำบากมากนะครับ จะออกมาก็ไม่ได้นะ
答えを見つけるために幾度も時空を旅してきた。
และผมก็จะไม่ปล่อยให้เขาเคลียร์ creep ได้ง่ายๆนะครับ
The enemy has slain the turtle.
ulti ไล่คินไปก่อน และเหมือนหลิงจะไม่ยอม และเกือบไม่ได้ครับเพื่อนถ่ายมาผม skill 2เฉยเลยถ้าไม่ได้หลิงมานี่คือเมื่อกี้ผิดที่เราเลยนะครับ ตีป้อมเอาทองสักนิดนึง แล้วก็ค่อยกลับมาเอาปูทองต่อ แล้วก็เหมือนเดิมครับ
タクティカルゴーグル起動。
เราก็ตอดคินไปเรื่อยๆครับ
周囲の状況を確認中。
ทำให้เขาออกมาเคลียร์ creep ได้ค่อนข้างยากนะครับ
ターゲット
ถ้าไม่มีใครขึ้นมาช่วยผมก็ยาวนะ
ロックオン。ターゲットの移動経路を分析。
เลยเหมือนคินจะไม่มาเล่นแล้วครับตรงเลน เป็นไปได้นะครับมีโอกาสที่คินเขาจะสลับเลน
星々が宇宙に浮かぶ景色は
และเมื่อกี้เหมือนเห็นเฮลเคิร์ดอยู่ที่ buff ม่วง เหมือนว่าเขาจะเริ่มขึ้นมากันแล้วนะครับ
私の存在意義だ。
แล้วคินไม่ทันได้เล่นครับ แค่จะมาเคลียร์ creep ก็ลำบากแล้วนะครับคิน แล้วเฮลเคิร์ดขึ้นมาไม่ทันครับ ลิงเขาก็มาเหมือนกัน ตอนนี้ยังไม่เห็นเฮลเคิร์ดนะครับ
Launch attack! Ally has been slain.
สวยครับแฟนี
An ally has slain the turtle.
ปล่อยก็ได้นะไม่ต้องฝืน เพราะว่าเราได้เต่าแล้ว และลิงมันจะโดนไล่ไปครับ เลนบนน่าจะมีแค่เรากับคินนะครับ
Our turret has been destroyed.
เอ้าแล้วเขายังไม่ไปครับหลิง โอ้โหไปกดดันเขาสุดเกินครับหลิงเขาไม่ยอมแล้ว
エマースーツ起動。
แล้วตอนนี้คินเขามีเงินอยู่แค่ 1,800 นะครับแถมตายไป3ตัวแล้วนะต้องบอกว่าตอนนี้เขาโดนเราเนี่ยกดดันเลนค่อนข้างหนักนะครับ รถเข็นนี่ไม่ได้ไปกี่คันนะถือว่าค่อนข้างเยอะ
暗闇が宇宙を侵食している。
แต่ไทเกียวไม่รอดครับ ตอนนี้น่าจะกดดันเลนลำบากแล้วนะครับ น่าจะต้องกลับมาเล่นแบบสถานการณ์ปกตินะครับ
使命は絶対に果たす。
มีชูด้วยนะ อันนี้เราต้องระวังเพิ่มขึ้นนะครับ flicker แล้วก็ไม่มี
戦いにおいて感情は邪魔になる。
Your team destroyed a turret.
แล้วเหมือนหลิงจะไม่ยอมนะครับจะฝืนไปหรือเปล่า เขามาคนเดียวนะครับและเลือกมาตอนที่เต่ากำลังจะเกิดด้วยนะ แล้วแฟนนีเราบินปิดคินเพิ่มไปอีกหนึ่งตัวครับเพิ่มความยากในการเล่นให้คิน ป้อมกลางน่าจะได้นะ ลิเลียอยู่เลนบน
暗殺はタイミングが重要だ。
น่าจะต้องแลกครับป้อมบนกับเลนกลาง แต่ได้ป้อมกลางมาถือว่าค่อนข้างคุ้มนะครับ และใช้ ulti เช็คก่อนเลยว่ามีใครหรือเปล่า
暗闇が宇宙を侵食している。
ไม่มีก็สบายครับ
Unstoppable! An enemy has been slain.
โอเคครับเขาโผล่ล่างกัน2คนคือครบแล้วนะ น่าจะได้ป้อมบนครับ
戦いにおいて感情は邪魔になる。
แล้วชูเขาฟิกมาเลยครับ
Enemy battle spell on CD.
จริงๆผมไม่ค่อยอยากจ่ายฟิกเลยนะแต่ skill 2ผมใช้ไม่โดนนะครับก็เลยต้องยอมจ่าย
使命は絶対に果たす。
แล้วมากัน 3คนเลยครับเลนบนเยอะมาก และรอดไหมไทเกียว ได้เฮลเคิร์ดครับสวย เฮลเคิร์ดนี่ฝืนจัด แล้วตอนนี้อีกฝั่งเงียบครับ ไม่รู้ว่าดักอยู่ไหนหรือเปล่า ulti เช็คไปก่อน
タクティカルゴーグル起動。周囲の状況を確認中。ターゲット、ロックオン。
ลิเลียเสีย flicker และได้ stack ดาบฉามาแล้วครับ10ผมว่าชูเนี่ยน่าจะอยู่พุ่มหน้าเรา
Our turret is under attack.
น่าจะตามทันนะครับ ขอเม็ดนึง ต้องบอกว่าล็อกอัจฉริยะเนี่ยค่อนข้างสำคัญกับเลสลี่มากนะครับ และต่อไปผมขอดาบเขียวเลยละกันครับเอาแบบแรงๆไปเลย
アーマースーツ起動。ターゲット。
เมื่อกี้ดาบฉาน่าจะเด้งนะแต่เหมือนว่าจะขาดไปนิดนึง ดาบฉาก็เลยไม่ทำงาน
We're ahead in gold.
すべての 敵を排除。
Your team destroyed a turret. Initiate retreat.
ตอนนี้เรายิงค่อนข้างแรงนะครับถ้าเกิดว่ามีตัวบางๆเดินผ่านมาเนี่ยโดนเรา combo ชุดเดียวเนี่ยมีสิทธิ์ตุยได้เลย
タイミングが重要だ。
แต่ผมว่าเราต้องเก็บ stack ดาบฉาเพิ่มนะตอนนี้ยังถือว่าค่อนข้างน้อยนะครับ
答えを見つけるために
และเหมือนว่าเขาจะอยู่เลนกลางกันเยอะ
幾度も時空を旅してきた。
เดี๋ยวเราดักตรงนี้นะเผื่อว่ามีคนพยายามมาดูหลอด
あなたのミスを補うのが私の存在意義だ。
แต่เจอเฮลเคิร์ดครับ ชุดเดียวหายครับเฮลเคิร์ดเพราะว่าตัวเขาไม่ได้ถึกอยู่แล้วนะเขาเป็น roam damage ลิงทำ wave เลนบนครับแต่ลิงเขามีโอกาสมาทันนะครับอย่าประมาทลิงนะ แต่เหมือนว่าจะมาไม่ได้แล้วครับลิงโดนเพื่อนเรากันไว้ก่อน ข้างล่างมีลิเลียครับเหมือนจะกันป้อมคนเดียว ขออีกเม็ดนึง น่าจะได้ครับ เฮลเคิร์ดมา จ่ายฟิกรอบนี้ถือว่าคุ้มครับได้มา2แล้วมากันเยอะแล้วครับ หนึ่งที อันนี้ผมดื้อเองครับไม่ยอมกลับหิวคิวเกินไป ถ้าจังหวะนั้นผมไม่ดื้อไปเอาคินเนี่ยมีสิทธิ์จบบ้านได้นะครับเพราะว่าเราได้หลอด แต่ผมดันไปดื้อไงจะเอาคิน เฮลเคิร์ดเล่นบนครับ
ターゲットの移動経路
ข้างล่างลิเลียคนเดียว แล้วเลนล่างเลนเดิมเลยครับลิเลีย ตอนนี้ stack ดาบฉาเราอยู่52อ้าวแล้วคินเดินผ่านมุมนี้ แล้วลิงเกือบตายครับขาดอีกนัดหนึ่ง
Your team destroyed the turret.
ชูอยู่บน แล้วชูเขายังไม่กลับอย่างนี้จบได้นะครับ ชูน่าจะไม่สนใจแล้วครับว่าป้อมตัวเองจะเป็นยังไงไปดันป้อมยาวซะละ และตอนนี้ต้องบอกว่าอีกทีมหนึ่งเล่นได้ยากจริงๆนะครับแต่คินเนี่ยโดนค่อนข้างหนักนะเกมนี้โดนเรากดเลนนะครับโดนแฟนีล้วง กว่าจะได้เงินแต่ละทีนี่คืออย่างยากนะ แล้วในช่วงต้นเกมเนี่ยคินเขาอยู่คนเดียวด้วยนะครับก็เลยลำบาก ตอนนี้ฆ่า11ตาย2แล้วก็ assist 3ทำ damage ไป 58,000 ตีป้อมไป 13,000 แทงไป 29,000 แล้วก็เข้าร่วม fight 58% นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม และเจอกัน
No way.